เพจดังเผยแพร่ภาพพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาขณะทรงดิ่งพสุธาเหินฟ้าชั้นสูงรวมกับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีและจะกระโดดจริงวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ระบุทรงพระปรีชาขณะที่ทหารครูฝึกต่างชื่นชมในความเข้มแข็งอดทนและแข็งแกร่งของพระองค์ที่สะท้อนความมุ่งมั่นในพระราชหฤทัยที่จะทรงเป็นทหารอย่างเต็มพระองค์ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาอัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการภาคสองสำนักงานอัยการสูงสุดทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพลเอก และพระราชทานพระยศเป็นพลเอกหญิงตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา และต่อมา เฟซบุ๊ก แฟนเพจเรารักสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภามีการโพสต์ข้อความกรณีทรงตัดพระเกศาสั้นคล้ายทหารว่าปัจจุบันทูลกระหม่อมภาทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์จึงทรงไว้พระเกศาตามระเบียบนายทหารราชวัลลภรักษาพระองค์ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์มีรายงานว่าที่เพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามกรมประชาสัมพันธ์โพสต์ข้อความและคลิปพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาระบุว่าพระองค์ภาทรงพระปรีชาเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาพระองค์ภาทรงเข้ารับการฝึกและศึกษาหลักสูตรการแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงหรือดิ่งพสุธาเหินฟ้าคันสูงรวมกับหน่วยรบพิเศษกรมรบพิเศษที่สามณโรงเรียนสงครามพิเศษศูนย์สงครามพิเศษ ค่ายเอราวัณจังหวัดลพบุรีและทำการกระโดดจริง สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขณะที่เฟซบุ๊กของนางสาววาสนานานุ่วม ผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดัง ได้โพสต์ภาพพลเอกหญิง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงทำการฝึกหลักสูตร แทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงยุทธวิธี เป็นเวลาประมาณสองสัปดาห์ ที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ จังหวัดลพบุรี นอกจากนี้ยังระบุข้อความอีกว่า ทรงทำการฝึก การทรงตัวท่าทางในอากาศ และการบังคับทิศทางในอากาศที่อุโมงค์ลม และจะทรงทำการฝึกหลักสูตรแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูง ยุทธวิธี หรือที่ทหารรบพิเศษเรียกว่า Free Fall คือกระโดดร่มแบบกระตุกเอง จากที่ทรงเคยฝึกกระโดดร่มแบบ Static Line มาแล้ว สำหรับการฝึกกระโดดร่มแบบ Free Fall นี้จะมีทั้งการฝึกแบบ HAHO และ HALO โดยแบบ HAHO จะเป็นการกระโดดร่มแบบโดดสูงและเปิดร่มสูง เป็นยุทธวิธีของการแทรกซึมเบื้องสูงของทางทหาร เป็นการโดดนอกพื้นที่ของข้าศึก แต่ลงไปในพื้นที่หรือหลังแนวของข้าศึก เพื่อปฏิบัติการทางยุทธวิธีภาคพื้นดิน เปิดร่มสูงที่ระดับความสูง หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่นสี่พัน ฟุต นอกจากนี้ยังทรงฝึก HALO เป็นการโดดร่มแบบโดดสูงและเปิดร่มต่ำ โดยกระโดดที่ตำบลเหนือพื้นที่ของข้าศึก เพื่อปฏิบัติการทางยุทธวิธีภาคพื้นดิน โดยระดับความสูงในการเปิดร่มมีช่วงจาก สองพัน ถึง หกพัน ฟุต นอกจากนั้นยังพระราชทานสุนัขให้กองพันพลาธิการรบพิเศษ เพื่อทำการฝึกโดดร่มทางยุทธวิธี โดยให้ทหารรบพิเศษฝึกนำสุนัขทหารโดดร่มลงมา เพื่อปฏิบัติการทางยุทธวิธีภาคพื้นได้ ทั้งนี้ทรงมุ่งมั่นในการเป็นนายทหารหญิงที่มีระเบียบวินัยและความแข็งแกร่งทางร่างกาย โดยทรงฝึกท่ากระบี่และท่าต่างๆของทหารอย่างเข้มแข็งและสง่างาม ส่งผลให้ทหารครูฝึกต่างชื่นชมในความเข้มแข็ง อดทน และแข็งแกร่งของพระองค์ที่สะท้อนความมุ่งมั่นในพระราชหฤทัยที่จะทรงเป็นทหารอย่างเต็มพระองค์ ขอขอบคุณภาพและข่าวจากสำนักข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ